ยักหัวเราะ <laughs> มาลุ้นค่ะ ตามมาบ้านได้จากโต <laughs> อย่าไปซื้อเลขเลยค่ะ <laughs> แมวสวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับสาวแม่บ้านนะคะ มื้อนี้สาวแม่บ้านพามาตกปลาค่ะ <laughs> นี่เด้อค่ะ ทางสาวแม่บ้านลงมาพุ่น สูงสูงพุ่นค่ะ อือ ค่อยลงมาค่ะ น้ำมันบกลงหลายค่ะ อืม น้ำมันบกหลายแล้วที่นี่ เขาก็มาหว่านแหมาลงข่ายกันค่ะ อีโง่ก็มีพุ่น อยู่พุ่นค่ะ อีโง่อันหนึ่ง เต็มหนองเลยค่ะ ปลาก็บ่ค่อยหลายแล้ว ตกบ่ค่อยได้เด้อค่ะ ส่วนมาก เฮ้ย มาลุ้นกันค่ะว่าสาวแม่บ้านสิได้ปลาบ่ค่ะมื้อนี้ <laughs> เราสิได้ปลาอิหยังค่ะ อึ๊บ พุ่นเด้อค่ะ เบิ่งคลอง อู้ แต่ก่อนน้ำเต็มค่ะ สาวแม่บ้านได้ปลาอยู่เด้อตอนน้ำหลายค่ะ แต่ซุมื้อนี้น้ำมันน้อยแล้วบ่ค่อยได้ปลาเด้อค่ะ รอบนั้นบ่ค่อยได้ปลาค่ะ เบิ่งมื้อนี้เราสิได้บ่คะ มื้อนี้เราสิฟลุกบ่คะ มาลุ้นกันเลยค่ะว่าสาวแม่บ้านสิได้ปลาหยังค่ะมื้อนี้มาดึงปลานำกันค่ะ มาตกปลานำสาวแม่บ้านค่ะ มาค่ะ มาค่ะ เป็นไหลบ่ค่ะ เป็นล่างบ่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ใส่งามๆเลยค่ะ ปลาหมอ อุ๊ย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 นี่เลยค่ะ ปลาหมอค่ะ ปลาหมอมันก็บ่ค่อยชัดค่ะ กล้อง นี่ค่ะ ปลาหมอเราค่ะ งามๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หมายเรามื้อนี้ ของ <laughs> ได้ลงมาตกข้างล่างค่ะ น้ำน้อยหนึ่งค่ะ พุ่น คือสะพานค่ะ รกคักค่ะ น้ำหน่อยเดียวค่ะ มีสิมีแต่ปลาเข็งนี่มั้งค่ะ เขามาหว่านแหมาหยังลง ข่ายเอาเบิดแล้วค่ะ แม่น มีปลาขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่ค่อยตอดแหม บ่รู้ว่าปลาอิหยังขึ้น ค่ะ แล้วแล้วก็มาลุ้นนำสาวแม่บ้านเลยค่ะ ว่าสิได้ปลาหยังอีกบ่ค่ะ ลุ้นนำกันค่ะ อืม ลมพอดี ปลาอิหยังตอดล่ะคะล่ะคะ ตอดแล้วก็คือเงียบค่ะ ตอนแล้วก็ต่อได้แม่ ตอดเทื่อละหยิบค่ะ เธอบอนใส่ทุนนะคะตอดค่ะ มันสิลากๆจักหน่อยค่ะ ปลาอิหยังค่ะ คือตอดจั่งซี้ ดึงดูค่ะ โอ้ย หลุดไหมคะ หลุดค่ะหลุด ใส่ละ โอ้สมพอเธอตอดโดนค่ะ เดี๋ยวนะคะสาวแม่บ้านเอาให้เบิ่งใหม่ นี่ค่ะ <laughs> ปลาเข็งหน่อยค่ะ ใหญ่เติบอยู่เด้อค่ะสาวแม่บ้านเอาอยู่ <laughs> ได้ช่วงนี้เอาเบิดค่ะน้ำหน่อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ เลียไหลค่ะเลียนค่ะเลียนค่ะ โอ้ยตกละ ตาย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  เอาเอาเอาเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ อวดปลายังไม่ได้เลยค่ะเบ็ดไหล นี่ค่ะโตปลาค่ะ ลากเลียนพุ่นเด้อค่ะสำนีก็ได้พุ่น โอ้ ใหญ่กว่านี้บ่มีบ่ค่ะคือให้หลาตัวน้อยแท้ แม่นปลาตอดบ่ค่ะ คือสาวแม่บ้านตาลาย เงียบเบิดค่ะ แม่นปลาตอดบ่คะ แม่นค่ะแม่นค่ะ <laughs> นี่ค่ะ ดึงดึงดึงปลาหมอค่ะปลาหมอมาแล้วปลาหมอมาแล้ว <laughs> แม่บ้านก็เบิ่งบ่ค่อยออกค่ะว่ามันไหลหรือว่า คลื่นน้ำค่ะเพราะลมมันแรงลมมันซัดมามันก็เป็นคลื่นค่ะ อืมก็เลยเบิ่งยากจักหน่อย นี่ค่ะนี่ค่ะปลาหมอค่ะ อ๋อ ตอดค่อยๆค่ะ มองมันตอด <laughs> ซ้ำใดค่ะ มันสองนิ้วบ่ หรือหัวตะเบาะ นี่ไงมึงดูค่ะ ดึงค่ะ มิสซีรีเลยค่ะ <laughs> ว้าย ปลาเอียงค่ะ บ่แม่นรุ่นตะเบาะนี่บ่ค่ะ อืม <laughs> หัวแต่เบาะบ่ค่ะ เมื่อกี้ตอดกระตึบกระตึบ หมดค่ะ <laughs> นี่ค่ะโตปลาสิปล่อยบ่ค่ะ คือบ่ค่อยได้ปลา <laughs> หมุนดีค่ะ นี่ค่ะ ปล่อยบ่ค่ะ <laughs> คือบ่ค่อยได้ปลา <laughs> เอาเลยบ่ค่ะ หรือปล่อยดี โอ้ กินเป็นเป็นนะคะส่ำเนี่ย นะ <laughs> เฮ้ย มาตกนำกันค่ะ มันขึ้นอยู่เดะค่ะปลา แต่มันก็กินยากยากค่ะ เริ่มเข้าตัวน้อยแล้วค่ะ เฮ้ย มาค่ะ มาตกปลานำสาวแม่บ้านต่อค่ะ เบิ่งเนื้อตอดค่ะ ปลาอะไรคะ ปลาอะไรคะ <laughs> กินบ่ได้บ่คะ เงียบไปแล้ว เห็นสาวแม่บ้าน ทุนแม่สาวแม่บ้านมา ยึกยือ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 อยู่ ซูมหลายก็แตกค่ะ ได้ค่ะ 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 <laughs> นี่ค่ะ นี่นะคะ ไซส์งามงามอยู่ค่ะตัวเนี้ย โอเคค่ะ ได้อยู่ค่ะ นี่ค่ะ ได้ต่อแล้วค่ะ ไปค่ะ จวดน้ำสาวไปบ้านต่อค่ะ ค่ะ สาวแม่บ้านสิกลับบ้านแล้วค่ะ มืดบ่เนาะ ปลาบ่กินค่ะมื้อเนี่ยล้มน้ำกะน้อย มาเบิ่งปลาเขาค่ะ <laughs> ยักหัวเราะ <laughs> มาลุ้นค่ะสาวแม่บ้านได้จากโต <laughs> อย่าไปซื้อเลขเลยค่ะ <laughs> แมว นับค่ะ นับนับนับ เอาพี่เมียเจ็ดโตอยู่เด้ หกตัว นึกว่ามันออกลูกน้ำกันนะคะ นะคะเขาสิกลับบ้านแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้สาวแม่บ้านนำเด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวแม่บ้านเด้อค่ะ มื้อนี้ก็สาวแม่บ้านก็สิกลับบ้านแล้วค่ะ มากับเอื้อยคือเก่าค่ะ <laughs> น้ำมันลดลงหลายค่ะ เขาก็มาหว่านแห ใจอีโง่หลายหลายค่ะ อืม หม้องเก่าที่สาวแม่บ้านตกอยู่หม้องพุ่นนะคะ เขาก็มาเอาแล้วค่ะ ที่มันเป็นเหอะ มีเหอะอยู่หน่อยนึงอะค่ะ เขาก็มาเอาไปแล้ว ค่ะ สิกลับแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามสาวแม่บ้านคลิปต่อไปเด้อค่ะ